หนังสือเสียง สโรชา ฉบับแด่ผู้บำเพ็ญธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดย วรรณา คชเสนี บทที่ 13 อินทรีย์ 22 อินทรีย์ แปลว่า ธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตน คือ 1. อินทรีย์คือตา 2. อินทรีย์คือหู 3. อินทรีย์คือจมูก 4. อินทรีย์คือลิ้น 5. อินทรีย์คือกาย 6. อินทรีย์คือใจ 7. อินทรีย์คือหญิง 8. อินทรีย์คือชาย 9. อินทรีย์คือชีวิต 10. อินทรีย์คือสุขกาย 11. อินทรีย์คือทุกข์กาย 12. อินทรีย์คือโสมนัส วงเล็บเปิด สุขใจ วงเล็บปิด 13. อินทรีย์คือโทมนัส วงเล็บเปิด ทุกข์ใจ วงเล็บปิด 14. อินทรีย์คืออุเบกขา วงเล็บเปิด เฉยเฉย ไม่ทุกข์ไม่สุข วงเล็บปิด 15. อินทรีย์คือความเชื่อ วงเล็บเปิด ศรัทธา วงเล็บปิด 16. อินทรีย์คือความเพียร วงเล็บเปิด วิริยะ วงเล็บปิด 17. อินทรีย์คือความระลึกได้ วงเล็บเปิด สติ วงเล็บปิด 18. อินทรีย์คือความตั้งมั่น วงเล็บเปิด สมาธิ วงเล็บปิด 19. อินทรีย์คือปัญญา วงเล็บเปิด ปัญญา วงเล็บปิด 20. อินทรีย์คืออัธยาศัยที่มุ่งบรรลุมรรคผลของผู้ปฏิบัติ 21 อินทรีย์คือการตรัสรู้สัจธรรมด้วยมรรค 22 อินทรีย์ของพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้สัจธรรมแล้ว เครื่องหมายดอกจัน ความมีกัลยาณมิตร ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ยิ่งใหญ่ เพื่อความดำรงมั่น ไม่เสื่อมสูญ ไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม จบ บทที่ 13